ครับเม็ดนี้ พลอยสตาร์เม็ดนี้ก็ประมาณ26 กะรัตนะครับ เรียกออกสตาร์บุตรแล้ว เหลืองหน่อยก็เป็นสตาร์บุตร ตามตัวเรือนจะสวยมัน เนื้อมันกิ้งไปกิ้งมานะครับเป็นดาวอยู่ข้างในนะครับ มีดาวอยู่ข้างในสวยงามมาก ถ้าท่านได้เห็นได้ใช้ได้ใส่ ก็เป็นพลอยที่มีพลังงานเขาเรียกว่ามีอำนาจ เกี่ยวกับเสริมอำนาจ พลอยตัวนี้ มีแหล่งเดียวในจังหวัดจันทบุรีและประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกแหล่งนี้ เป็นพลอยดีที่สุดแต่ว่าคนไทยไม่ค่อยรู้จักนะครับ ชาวต่างประเทศ ยังรู้จักพลอยบางกะจะว่า เนื้อแข็งและน้ำดีที่สุดนะครับในบรรดาพลอย ที่ พบนะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ